คุณอาร์ม
นี่มาแล้วครับ
ไหนวะ คุณอ้อเห็นแล้ว โอเคครับ สวัสดีนะครับ <laughs> โอเคผมถ่ายแล้วนะ
เอาไปอันที่สี่ครับ
อ่ะ โอเค ป้ายที่4
ปึ๊บ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 ปึ๊บ
โอเคครับแล้ว
เข้ามาแล้ว Hello world คุณอาร์มอยู่ไส
แล้วผม
คุณอาร์มอยู่ไส อ้าวชิบหาย อ๋ออยู่นู่น โอ้โห คุณอาร์มมีชุดเหรอ
มีชุดด้วย
ผมไม่มีอ่ะ โอ้ ไม่เป็นไร สู้ด้วยตัวเปล่าก็ได้วะ โอ้ มีคนสวัสดี ArmZer Gamer ด้วย ไม่มีใครสวัสดีดากี้เหรอ <laughs> อ๋อ อ้าว คุณอาร์ม VIP บวก
อ๋อ
VIP บวกเลยเหรอครับ
อ๋อ
สุดๆไปเลย สุดๆไปเลย ผมมีอะไร ตัวเปล่าล่อนจ้อน ร้องไห้แป๊บ ไทยอยู่ตรงกลางนะ ไม่อยู่ <laughs> สวัสดีครับคุณดากี้ มีคนมาสวัสดี <laughs> ไม่ได้ โอ้ ขี้เกียจคุย <laughs> ขี้เกียจพิมพ์กับ เจอกันอีกแล้ว โอ้โห
มันมือถืออยู่
<laughs> มีอะไรครับคุณอาม
ครับ
มีอะไรครับ แม่เรียกเหรอ
แม่
<laughs> เมื่อไหร่จะเริ่มวะ อยากฆ่าคนแล้วเนี่ย
ตอนนี้
<laughs> มีมือเปล่าครับ อยากฆ่าคนครับ โอ้โห
เฮ้ย 30 วิ
30 วิ โอเค โอ้โห คนเต็มเลยฮะ คนไทยเยอะด้วย ตอบด้วยครับ ดากี้ ตอนนี้ไม่ว่างจริงๆครับ ตอบก็ได้วะ
แม่เอามาให้แล้วกัน
ครับ เริ่มแล้วครับ จังหวะนี้ วิ่งแล้วครับ
อะไรทำไม
เอ ไปแล้ว กองยา ได้สักอันไหมเนี่ย อ้าว วัดจะ
ได้ยินไหมครับที่ผมคุยเนี่ย
ได้ยินครับ แต่ไม่ได้ฟัง อ้าว ชิบ ยังไงเนี่ย ผมต้องการอาวุธ แต่ผมยังไม่ได้
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ตรงกลางครับ หาของอยู่
อ๋อโอเคผมอยู่แล้ว
ได้กางเกงกับหมวก ไม่มีอาวุธครับ มีมือเปล่า คุณอ้ำ
ไป
งอ VIP บวก เดี๋ยว
ไปทางอื่นดีกว่าทางนี้แม่งคน
แม่งไหนครับ คุณช่วยปกป้องและป้องกันผมหน่อยนะครับ คือผมไม่มีอะไรเลย
ได้ฮะ
ตัวเปล่าล่อนจ้อนครับ จังหวะนี้
จังหวะนี้ผมเจอคนแล้ว
ฆ่ามันครับ ฆ่ามัน
ไทยครับคนไทยคนไทย
เอาคนไทยเหรอ โอเค <laughs> เฮ้ยกอง
เมื่อกี้ผม
ขอ
จำได้
ไม่ได้อะไรเลย ไม่มีใครคิดจะให้อะไรผมเลยเหรอ หน้าไปไหนครับ
ไม่รู้ครับไปตามทาง
ดีครับ ทำดี ทำดี ถ้าจะขึ้นยากนะฮะ กลับดีกว่า
โอ้ไปทางอื่นดีกว่า
<laughs> โอเคครับ อุ้ยอุ้ยฆ่าใคร โอ้ คุณอาร์ม โอ้โห สุดยอด โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับคุณอาร์มครับ มีอาวุธก็งี้แหละ ผมไม่มีอะไรอะ
ไปตามมา
<laughs> ได้ได้ได้
อ่ะผมให้กางเกงอ่ะเอ้ย รองเท้ารองเท้า
โอเค โอเค ขอบคุณครับ ง้อ ไปไหนครับ ตามคุณอาร์มอย่างเดียวตอนเนี้ย
เฮ้ย
อุ้ย ใครตี
เฮ้ยเฮ้ยใครตีผม
ใครวะ ไม่มีใครนะครับ หรือว่ามันจะเป็น
เจอกล้อง
ไม่มีใครอยู่แถวนี้นะฮะ
เจอกล้อง
มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ชิบหาย เจอกล่องแล้วไม่มีอะไรเป็นอะไรที่ เป็นความซวยชนิดหนึ่งครับ เป็นความซวยชนิดหนึ่ง
ตอนนี้
<laughs> นี่เราจะไม่ไปฆ่าใครเหรอครับ เราจะมาหลบอยู่นี่ครับ
ไป
ผมอยากฆ่าคนเต็ม
ตามผม
ผมอยากฆ่าคนเต็มทีแล้วฮะ
ไปพาทัวร์เดี๋ยวผมพาทัวร์เอง
<laughs> โอ้ทัวร์กันท่ามกลางการต่อสู้นี่นะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้คุณอาร์มเอาอีกแล้วครับ โอ้โหฆ่าคนไทยด้วยกันเอง โอ้โหคุณอาร์มสุดยอดครับ โอ้โห <laughs> คุณอาร์ม คุณอาร์มจะฆ่าผมไหมเนี่ย
ครับ
คนไทยคุณอาร์มยังฆ่า คุณอาร์มฆ่าผมไม่ได้ เอ้าคุณอาร์มหาย
เอา ค้าง หลุด
<laughs> เหลือผมคนเดียว เหลือผมคนเดียว ชิบหายคุณอาร์ม ผมไม่มีอาวุธ ทำได้เพียงหนี อาวุธไม่มี คุณอาร์มทิ้งผมมา ชิบหายแล้วครับ
ออกมานอนหน้าล็อบบี้แล้ว
เหลือผมคนเดียว ผมจะรอดไหมเนี่ย
เหลือได้กี่คนเดียว
เฮ้ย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 ใจเย็นเพื่อน คนไทยปะวะ ไม่น่าจะใช่คนไทย อู้เอาเร็ว วิ่งแล้วเอ๋
ฆ่าไม่ให้หมดเลย
อุ้ยมันมีขวานผมมีมือเปล่า โอ้ชิบหาย ไอ้ fisherman ไอ้ fish ไอ้ เรียบร้อยจังหวะนี้
ตาย
ไอ้มันชื่ออะไรอ่ะ Fishman Boot อี
อยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ล็อบบี้ครับ โอ้
อ๋อ
โอเค คุณอาร์มอยู่ไส
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่หลังครับอยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง
อยู่หลังนะ สวัสดีครับ โอ้
ครัช
เฮฮาเลยครับ โอ้ทิ้ง
แม่งหลุด
ผมไว้คนเดียว ใครไปสู้ได้มีแต่มือเปล่าตัวเปล่าล่อนจ้อนเนี่ย ใคร
ตามไหมครับจะตามไหม
ฮะ โอ้โหครับ
เอาไหม
ฮะ อะไรนะ
สักตามไหม
เอาดิ
ป้ายหนึ่งนะครับ